สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะมื้อนี้นะคะมาพบเจอกันนะคะ ในช่วงนะคะค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะเกือบจะหกโมงแลงแล้วนะคะ กับคุณแม่แป้นนะคะอ่าหลังจากแนวทางตัวเลขของแม่เพิ่นนะคะ เพิ่นให้สามแปดเนาะพี่น้องเนาะออกแปดสามกะเข้าโตกลับนะคะอ่าผู้ใดกลับก็สิโศกสิมานอยู่นะคะเนาะกะพี่น้องแฟนคลับทางช่องก็เรียกร้องเขามาหลายนะคะให้มาติดตามแนวทางตัวเลขของแม่เพิ่นให้นะคะเนาะ ค่ะจังใดก็มารอติดตามรับชมนำกันนะคะ ว่าแม่เพิ่นสิให้แนวทางนะคะ เป็นตัวใดนะคะเนาะก็เขามาพูดคุยนะคะ สวัสดีแม่เพิ่นนำกันเลยค่ะ
นี่ครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
อ่า
อืม
IFC มาตามแนวทางครับต่องวดของวันที่หนึ่งกันยายนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ FC กับคอมเมนต์มาหลายว่าให้มาตามแนวทาง อ่า ของแม่แป้นแน่ว่าซั่น
อันขอโทษหลาย ๆ เด้อ FC มันออกตัวกลับ มัน
เออครับ
อา
มันออกตัวกลับเนาะแม่เนาะ
อย่าอย่าว่ากันเด้อเพราะว่ายายก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใด
ครับ ครับ
ค่ะ
อา
มันเป็นตัวกลับเนาะแม่เนาะ
ออกตัวกลับเนาะแม่เนาะ
ออกตัวกลับ
ครับ
เป็น
ครับ
38มันเพิ่นออก83เนาะ
ครับ
ค่ะให้สามแปดออกแปดสาม
อืม
ครับมันก็ธรรมดาครับบ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังค่ะ
เออ
คุณแม่เพราะว่าถ้าผู้ FC ผู้ใดเพิ่นกลับแนวทางตัวเลขก็อาจสิหมานอยู่ดอกแม่
แม่น
เนาะ8338มันก็เลขอันเดียวกันนั่นล่ะแม่
เลขอันเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้กลับให้เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แม่แนวทางวันนี้แม่เฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่
เออ เฮ็ดแล้วแล้ว
โอ้เฮ็ดแล้ว
อืม
ครับ RFC ก็งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะครับเฮามาก็รอลุ้นว่าคุณแม่สิเน้นถึกโตบ่บ่นะครับงวดที่แล้ววันที่
จ้า
16 สิงหาที่ผ่านมาถึกถึกตัวกลับเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ครับเข้าตัวกลับนะครับ FC ก็ผู้ติดตามอ่าคลิปของแม่แป้นครับเซียนหญิงสกลคนแรกก็คือสิ
เอาไป
อืมโอนไป
จั่งซั้นล่ะว่าถูกเนาะเป็นแนวทาง
ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ ครับเป็นสะพานบุญ
ยายก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดยายก็ไปตามสูตรนั่นล่ะ
ครับมันมันได้สูตรแบบนี้เนาะแม่
ได้ได้แบบนั้นแล้วก็แบบ
ครับแม่ งวดนี้สายวิ่งเฮ้าได้แม่
สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดวิ่งเป็นบนล่างเลยแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้สองกับเจ็ดนี่ ถือว่าดังหลายสำนักดิแม่
อีหลีจั่งว่าข้อยสิ
สองกับเจ็ดมันก็เลขสูตรคำนวณมันมันก็ใส่สูตรตัวเดียวกันเนาะแม่ส่วนใหญ่เนาะ
แต่ว่า อั่น เอาเอาไปใส่วิ่งอีกตัวหนึ่งได้บ่สามตัวเป็นสามตัวเอาเก้าเก้าไปใส่
โมเด้ เดี๋ยวใส่สูตรตัวเดียวกัน
หลักร้อยนี่บ่แม่เก้าเก้านี่อยู่หลักใดแม่
เก้านี่มันก็สิบ่หน่วยบนคือกันนั่นบ่
โอ
อ๋อถึงว่า
หน่วยหน่วย
้
เลขวิ่งได้สามตัว
เออหน่วยสิบนั่นล่ะเออ
โอ้สิบหน่วยบน
อืม อืม
ครับอืม ก็ก็ส้นกันหลายสำนักอยู่แม่สำหรับสายวิ่งนี่
แม่นอีหลีแต่ว่าอั่นสองเจ็ดนี่แม่ว่าสิบ่มานำกันดอกงวดนี้มันมาแล้วสี่สี่กับเก้าก็มาแปดกับสามก็มา
ครับ
อืมก็เลยบ่สามารถที่ว่านี่ได้
คิดว่ามันสิบ่กอดข้อกันมาแม่นบ่แม่
แม่นคิดว่านั่นล่ะ
มันต้องแยก
ต้องแยกกันละงวดนี้
อ๋อครับอ่าครับ มาติดตามครับแนวทางตอนนี้ก็อ่าทางแอดกำลังสิเขียนแนวทางตัวเลขให้
อืม
FC เบิ่งอยู่นะครับ
ห้า
เพราะว่าคุณแม่เฮาเขียนใส่สมุด
เก้า
ครับ แม่ฝันดีบ่แม่ ท่านได้ฝันป่ะ
โอ้ล่ะเว้าเพิ่นฝันเนาะจักมันสิออกบ่ออกเด้อบัดนี้
ครับ
FC แม่ก็ฝัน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 อย่างคักเลยล่ะ
ฝันอย่างคัก
เพราะว่ากองเนื้ออยู่เรือนพ่อใหญ่ดอนน่ะกองบักใหญ่ยาวอาลาดสามกอง
อ่า
สามกองมีแต่กองใหญ่ๆบัดมันเป็นกองเป็นกองอยู่มีสามกอง
ออกไปทางอื่น
ครับ
แม่ก็เลยเอา ไปหยิบขึ้นมาซอยเอาหน่อยหนึ่ง
โอ
จั่งใดคือบ่เอาหลายบัดกองมีแต่กองใหญ่ๆเลยเดะ
้ กองเนื้อนั่นที่แม่
กองเนี่ยนั่นถ้ามันใส่ตู้เย็นนี่ติที่ว่าบ่มีสัตว์มีหยังนี่คือเอาตู้เย็นนอนลงนี่สิได้อันละตู้เย็นบักใหญ่เลย
โอ้ ครับครับ โอ้เขาเจ้าอั่นคันแม่นภาษาตะเกาเฮาเขาเจ้าเอิ้นอันเป็นพูดเป็นกองเนาะไม่เป็นพูดเนาะ
เออแต่ว่ามันมันบ่พูดกองสิเดะมันเป็นยาวๆไปเลย
อืม
มันเป็นยาวพูดบักยาวอันพูดราคาว่าคาว่านี่บักใหญ่ไปเลย
อืม
เป็นจั่งซี้ไปจั่งซี้ไปเลยแต่ว่าสิเป็นหยังเตียวเด้อ FC เด้อ
อ๋อ
แม่ฝันจั่งซี้ล่ะ
อันนั้นสิ
อืม
เน้นเลยบ่แม่มื้อนี้มันเท่าใดแล้ว
วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วบ่
วิ่งนี่เน้น เน้นเจ็ดกับสองบ่
เจ็ดกับเจ็ดกับสองนั่นล่ะ
เน้นเจ็ดกับสอง
แม่น
แต่ว่าแห่งบ่มานำกันแม่ว่ะ
แม่คิดว่าบ่มาหรอกงวดนี้เพราะว่ามันมาสองรอบแล้ว มันกอดกันสองรอบแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ยังคือลงไหนตึ้งบ่ได้
เน้นตามที่แม่เขียนให้บ่แม่
แม่น
บ่รู้บ่ได้ขึ้นไป
นี่แม่นบ่แต่กี้เราเอาเอารอบในนี่มันมันก็เข้าอยู่แต่ว่ามันบ่คักคือรอบนอก นี่รอบนอกมันเป็นเก้าสามแปดเลยเดะว่างหั้นนี่
ค่ะ
นี่คันเอารอบจั่งซี้แต่ว่าเป็นจั่งซี้เออเก้าสามแปด
บ่เห็นเลย
แต่กี้มันออกอัน
แม่เขียนตัวน้อยนะพี่น้องเนาะ
สี่ศูนย์ห้าเนาะแม่นบ่ฮึ
ครับ
ก่อนขึ้นไปสี่
ศูนย์เจ็ดนี่ก็แม่นบ่แม่
แม่น
อืม
อืม
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งวางเพิ่นเบิ่ง ว่างก็ได้
ว่างลงเลยครับ
เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งยายก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดคือกันเพราะว่ามันเป็นเลขกันคำนวณ
ตามสูตรแล้วเนาะแม่เนาะ
ตามสูตรก็มีหลุดมีหยังแต่ว่ามันก็บ่ค่อยหลุดดอกแต่ว่ามันสิเป็นตัวกลับแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหันมันก็เป็น38เนาะอืมมันก็บ่เป็น83ให้เราเน้นเราก็เน้นบ่ถูกปานนี้
อืมงวดกี้ออกตกกลับก็บ่เป็นหยังแม่งวดนี้แล้วเราเอาตรงๆเลยพี่น้องงวดที่ผ่านมาออก
อืม อืม
แม่ให้สามแปดออกแปดสามนะคะ เนาะผู้ใดนะคะ ตัดเป็นนะคะ
อืมเอาไปตัดเนาะ
เอาไปตัดเองได้นะคะเนาะ
สุดเต็มของแม่เนาะ
อืม
อันนี้เป็นชุดเต็มให้สำหรับคนมักชุดเต็มนะคะเนาะอ่าคือชุดเต็มบ่มีผาดนะคะให้ผู้ใดตัดเป็นตัดลงนะคะว่าตัวใดดับ
เอาตัดลงเอา
พี่น้องตัดออกเลยนะคะ
อืม
เนาะ
ครับ เพราะว่าคุณแม่เข้าวงกลมไปที่หกหางแมันบ่แม่
พี่น้อง
แม่นหกหางนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้หกหางเนาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่าสิเอาตามที่แม่เพิ่นวงเน้นให้ก็ได้พี่น้อง
ครับ ครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับว่ามันหลายหางครับกะล่องสำหรับชุดเต็มนี่เอาง่ายๆคือคืองวดที่แล้วคุณแม่วงกลมบ่ถึงเนาะแม่เนาะมันไปมันมันบ่ถึงตัวตรง
บ่บ่ถูกบ่ถูก มันบ่ถูกตัววง มันไปถูกตัวเราอั่นบ่วง
ครับ ครับ
38
ครับมันก็ออกแปดสามเนาะแม่เนาะ
อืมมันก็ออก 83
FC ท่านใดที่มีความสามารถครับ ก็ลองเอาแนวทางตัวเลขของคุณแม่ไปตัดลองเบิ่งนะครับ ครับหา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 หมันก็คุณแม่เนาะแม่เนาะ
เพราะว่าเออ เพราะว่าอั่นมันก็ยังหลายมื้ออยู่ก็มีโอกาสฝันพร้อมเนาะ
ครับ
เราสิไปเสี่ยงเทื่อละสองตัวสามตัวจั่งซี้นะ
ครับ
อืมให้เพิ่นไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม เอาเอาเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
อืม อืม ซั้นล่ะ
สามีนะคะ ชุดเต็มนะคะ ผู้ใดแคปหน้าจอว่าเป็นเตรียมจดนะคะ เนาะ
ตัวนี้คือสองน้อยแท้
นะคะ เลขวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ มีเจ็ดสองเก้านะคะค่ะแต่ว่าแม่เพิ่นมาก็คือเจ็ดกับสองนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวนะคะ มีห้าสองห้าเก้าห้าหกห้าสามห้าศูนย์ห้าเจ็ดสองเก้าสองหกสองสามสองศูนย์สองเจ็ดเก้าหกเก้าสามเก้าศูนย์เก้าเจ็ดหกสามหกศูนย์หกเจ็ดสามศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะค่ะ แล้วก็ตัวที่แม่เพิ่นว่องเน้นให้นะคะ ก็คือสองเก้าสองหกสองสามหกเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้นะคะ
อืม
เป็นแนวทางนะคะเนาะค่ะคือแม่เพิ่นว่าพี่น้องไผว่าตัดเก่งตัดเป็นนะคะ ตัดลงให้เหลือหน่อยได้เลยนะคะเนาะ
ตัดเอาเด้อจ้าเด้อแม่ก็บ่จักสิตัดจั่งใดแม่ก็บ่มีสูตรตัดแม่ก็มีแต่สูตรจั่งซี้
อ๋อแม่บ่มีสูตรตัดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม เอาลองพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
ครับ
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่เด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
จ้า อืม ก็ขอให้ FC เฮาถือเบิดสุผู้สุคนเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถือให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
อืม
สดๆหวานๆเนาะแม่เนาะ
จ้ายายก็เป็นแนวทางให้เป็นแนวทางให้
ค่ะ
ครับ
สิถือสิผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
ค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณแม่หลายๆสวัสดีค่
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
จ้า
สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางจากคุณแม่นะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบแคปหน้าจอไว้บ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะ พี่น้องคะเพราะว่านำเสนอนะคะ ให้พี่น้องเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ